1 มีนาคม พ.ศ. 2568 วันนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราช วันนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ นะครับเกณฑ์ดวงชะตากรรมทั้ง 12 ราศี เรามาดูกันครับว่า 12 ราศีจะเป็นอย่างไร นะครับกับไพ่กายะอนันต์ นะครับวันนี้เรามาดูกันครับว่า 1 มีนาเนี่ยจะมีใครโชคดีบ้างจะมีใครมีโชคลาภบ้าง นะครับและจะมีเกณฑ์ใครเกณฑ์ของท่านผู้ใดเนี่ยราศีใดมีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายงานตำแหน่งงานหรือมีเกณฑ์สุขสมหวังในความรักสุขภาพดีนะครับเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับราศีเมษครับเป็นราศีแรกเลย ราศีเมษครับขึ้นมาเป็นวันที่1มีนาคมนะครับเป็นนาคถือกำเนิดบ่งบอกว่าชาวราศีเมษ กำลังมีดวงเกณฑ์ที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้ว มีดวงเกณฑ์ที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในทิศทางที่ดีในทิศทางที่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษครับคุณกำลังจะได้รับความโชคดีในวันนี้คุณจะมีโชคลาภด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษเอาใจช่วยนะครับ <coughs> นะครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภขึ้นมาเป็นนาคจำศีล คำว่านาคจำศีลในวันนี้ครับชาวราศีพฤษภครับ คุณนะครับ กำลังจะได้รับเขาเรียกว่าความสงบ ความเยือกเย็นและที่สำคัญนะคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณพอใจมีความพึงพอใจในวันนี้ นะครับชาวราศีพฤษภกำลังอิ่มอกอิ่มใจ นะครับ มีความสุข ในวันที่1นี้นั่นเอง และขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนขึ้นมาเป็นนาคคู่มิตรสหาย คำว่านาคคู่มิตรสหายวันนี้ครับชาวราศีเมถุนครับคุณกำลังจะได้กัลยาณมิตรกำลังจะได้คู่ครองที่ดีกำลังจะได้คนใกล้ชิดที่ดีนั่นเอง นะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะไปไหนทิศไหนทางไหนนะครับชาวราศีเมถุนกำลังส่งผลเล็งเกณฑ์ทำให้คุณโชคดีในวันนี้นั่นเอง เอาใจช่วยชาวราศีเมถุนขอให้โชคดีครับ นะครับและสำหรับในวันนี้ครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชวันนี้ผมมาพยากรณ์โดยใช้ไพ่กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ในการทำนายทายเกณฑ์ให้กับทุกท่านในวันนี้ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทางนั่นเอง นะครับเอาละครับมาครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎครับขึ้นมาเป็นนาคหลับไหลหรือว่านาคนิทรา คำว่านาคหลับไหลหรือว่านาคนิทราบ่งบอกถึงการหลับไหล การนอนการพักผ่อน วันนี้ชาวราศีกรกฎครับ คุณนะครับกำลังจะ ไม่ใช่หลับไหลนะคุณกำลังจะ ถูกเพ่งเล็ง ถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับโดยการมาเร่งยอด เร่งเป้า เร่งหน้าที่การงานของคุณนั่นเอง นะครับมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีความรู้สึก เหน็ดเหนื่อย นะครับกับการที่เราเนี่ย จะต้องแบบอยู่แบบว่าสบายๆสักนิดนึงแต่ มันจะมีคนมาปลุกคุณให้ตื่นมันจะมีคนมาปลุกคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องรีบเร่งทั้งๆที่ฉันเนี่ย ก็ยังอยากแบบเรื่อยๆของฉันแต่ในตอนนี้ชาวราศีกรกฎกำลังถูกเร่งทุกอย่างนั่นเองเอาใจช่วยนะครับขอให้โชคดีครับ ต่อไปครับชาวราศีสิงห์ครับ ชาวราศีสิงห์ขึ้นมาเป็นนาคเดินทางใกล้ วันนี้ครับในระยะเวลาอันใกล้นี้ชาวราศีสิงห์ครับคุณกำลังจะได้รับความสำเร็จ ไม่ว่าคุณตั้งเป้าหมายตั้งความหวังตั้งสิ่งใดเอาไว้ความสำเร็จกำลังบังเกิดขึ้นแก่คุณความสำเร็จกำลังมุ่งพุ่งตรงมาหาคุณนั่นเองชาวราศีสิงห์ครับ วันนี้คุณกำลังจะโชคดีความสำเร็จกำลังมาเยือนหน้าบ้านคุณเอาใจช่วยนะครับชาวราศีสิงห์ ต่อไปครับเป็นชาวราศีกันครับชาวราศีกันขึ้นมาเป็นนาคจองจำ คำว่านาคจองจำวันนี้ครับชาวราศีกันนะคุณกำลังจะ มีความวิตกมีความกังวลมีความลังเลเข้ามาในชีวิตเข้ามาในจิตใจของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวราศีกันสู้ๆนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรทำสิ่งใดก็ตามวันนี้คุณต้องสู้เท่านั้น คุณต้องสู้สู้และจะดีสู้และจะสำเร็จนะครับอย่ายอมให้ความคิดอย่ายอมให้ความวิตกความกังวลมาจองจำจิตใจของคุณเอาไว้ วันนี้ขอให้ชาวราศีกันโชคดีสู้ๆและคุณจะผ่านไปได้ทุกอย่างเอาใจช่วยครับ ต่อไปครับในตอนนี้ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราชวันนี้ผมกำลังใช้ไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ ในการทำนายเกณฑ์ชะตากรรมของทุกท่านในวันนี้ ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวง แบบละเอียดเลยนะครับสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับหน้าโปรไฟล์คุณก็จิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับหรือแอปเขียวแอปฟ้ากดมาที่กายะอนันต์นะครับนะในตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามารับชมและฟังราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีตุลครับโอ้ชาวราศีตุลขึ้นมาเป็นนาคมเหสีครับ ชาวราศีตุลครับขึ้นมาเป็นนาคมเหสีบ่งบอกว่าวันนี้นะคุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะครับคุณกำลังจะได้รับโชคลาภ จะมีคนนำพาโชคลาภมาสู่คุณ คุณกำลังจะสำเร็จในวันนี้ชาวราศีตุลคุณกำลังจะโชคดีขอให้โชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกในวันนี้ครับขึ้นมาเป็นนาคสิ้นหวัง วันนี้ครับชาวราศีพิจิกนะดวงเกณฑ์ชะตากรรมของคุณนะกำลังพบอุปสรรคปัญหากำลังเจออุปสรรคปัญหาอยู่เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสิ้นหวัง อกหักเสียใจนะครับกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ นะครับส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังการเลิกลาหย่าร้างด้วย นะครับในวันนี้อย่าทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองกับคนรักแล้วกันเอาใจช่วยชาวราศีพิจิกขอให้โชคดีนะครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีธนูครับชาวราศีธนูขึ้นมาเป็นนาคพบรัก ในวันนี้ชาวราศีธนูครับคุณกำลังจะโชคดีคุณกำลังจะมีรัก คุณกำลังจะบังเกิดสิ่งที่ดีงามหัวใจกำลังเป็นสีชมพูนั่นเอง วันนี้กำลังมีคนหมายตาหมายปองหมายใจคุณอยู่ นะครับชาวราศีธนูวันนี้ครับคุณเด่นมากเอาใจช่วยนะครับสำหรับความเด่นของคุณในวันนี้ เอาละครับในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราช วันนี้ผมกำลังใช้ไพ่กายะอนันต์ ไพ่เจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ ในการทำนายถึงเกณฑ์ชะตาเกณฑ์ดวงของคุณในวันนี้นั่นเองนะครับก็ท่านใดในวันนี้นะครับมีความประสงค์นะครับจะ พยากรณ์นะครับ ดวงชะตาดวงเกณฑ์แบบละเอียดสามารถทักเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทางนะครับ เอาละครับราศีต่อไปครับ เป็นชาวราศีมังกรครับ ชาวราศีมังกรขึ้นมาเป็นนาคร่ายเวทมนต์เพื่อบังตา คำว่านาคร่ายเวทมนต์เพื่อบังตาบ่งบอกว่าวันนี้ครับชาวราศีมังกรนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ จะถูกคนอื่นเนี่ยนะครับมองข้าม คนอื่นจะปิดหูปิดตามองข้ามผลงานของคุณหมดเลย นะครับส่งผลให้วันนี้นะชาวราศีมังกรไม่ว่าจะทำอะไรคนจะไม่มองเห็นคุณค่าของเรามองไม่เห็นคุณค่าของเรา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทำดีให้ถูกคนทำดีให้ถูกคนอยู่ให้ถูกที่อยู่ให้ถูกสังคมและชาวราศีมังกรจะโชคดีเอาใจช่วยนะครับ ครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีกุมครับ ชาวราศีกุมขึ้นมาเป็นนาคบาดาลหรือว่านาคใต้น้ำครับวันนี้ชาวราศีกุมนะคุณกำลังจะโชคดีนะครับคุณกำลังจะอยู่เป็นที่และไม่มีคนยุ่งกับคุณไม่มีใครกล้ายุ่งกับคุณในวันนี้ นะครับเพราะว่าคุณกำลังแผ่อิทธิฤทธิ์บารมีนะครับจนไม่มีใครสามารถเข้ามาใกล้คุณได้ในวันนี้นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมวันนี้คุณมีสิทธิ์มีโชคมีลาภและมีอำนาจในวันนี้นั่นเองเอาใจช่วยชาวราศีกุมให้โชคดีครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นนาคผจญศัตรู คำว่านาคผจญศัตรูวันนี้ ชาวราศีมีนกำลังจะพบอุปสรรคปัญหากำลังจะมีคนมาปัดแข้งปัดขามีคนมาทำให้คุณรำคาญจิตรำคาญใจนั่นเองนะครับในวันนี้ชาวราศีมีนนะใช้สตินะครับอะไรที่โกรธปรงได้ปรงวางได้วางอย่าไปยุ่งกับเขานะครับและคุณจะโชคดีเอาใจช่วยชาวราศีมีนครับ นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนาคราชวันนี้ผมใช้ไพ่กายะอนันต์นะครับซึ่งเป็นไพ่ของเจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ในการทำนายเกณฑ์ชะตากรรมในวันนี้นั่นเอง นะครับและท่านใดที่มีความประสงค์นะครับจะเช็คดวงพยากรณ์ดวงนะครับแบบละเอียดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือวางแผน ทิศทาง ทำธุรกิจต่างๆนะครับการลงทุนสามารถปรึกษาไพ่กายะอนันต์ได้นะครับและในตอนนี้นะครับฝากรายการบ้านทรัพย์อนันตสตูดิโอที่สีแดงด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับในวันนี้ขอให้ชาว 12 ราศีโชคดีท่านใดนะครับที่กำลังรับชมอยู่วันนี้ถ้าท่านใดดวงไม่ดีรีบมูด่วนรีบปรับดวงเกณฑ์ชะตากรรมด่วนและคุณจะโชคดีสำหรับในวันนี้เอาใจช่วยสวัสดีนะครับ